เพื่อนมีเว็บเติม Roblox สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้ว ก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire ROV PUBG หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมมาใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิรบิไลท์2 King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำ50 บาทเท่านั้น เฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วย โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีที่ออฟกอดอเมริกา in Thailand ทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมนะครับ EQZX นั่นเองนะครับคนดู ซึ่งวันนี้นะครับผมพี่ก็มาอยู่ใน King Legacy นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็แบบแอคผลมังกรอะไรอย่างนี้นะครับ เออ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะพามาดูspoil big update นะครับของ King Legacy ครับสังหลักที่เราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ King Legacy มานานนะครับคนดู โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกันว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้างครับผมเราไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้วาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยก็ตอนนี้เห็นไหมเห็นซ้ายบนมันเขียนว่า spoiler big updates .mpc นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับไป โอ้โหเปิดมาโคตรอลังการคนดู เออนี่เป็นตัวพี่เบคใช่ปะ หรือเป็นใครวะ ใช่ไม่ใช่พี่เบคหรอกมั้งไอ้นั่นน่ะ PE อะไรน่ะเออแอดมินน่ะ นี่เขาก็จะให้ดูก่อนเป็นแบบ trailer แบบนี้เลยนะครับ ว้าว โอ้อันนี้มีตีบอสด้วยนะครับนี่ดูใช้อันนี้คือผลอะไรเนี่ย <laughs> เชด อันนี้คือไฟตื่นเหรอผมไม่มั่นใจนะครับอันนี้ผลทรายใช่ไหม ผลน้ำแข็งเหรอ โมจิ ชวับ ว้าว โคตรเท่เลยอันเนี้ย เวนอม อันนี้คืออะไรอ่ะมีเจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเลเป็นแบบนี้เหรอเฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะเนี่ย เชดมีบอสอนูบิสนะครับ
ขาย
น่าจะเป็นบอสกอดทรายนะ นี่มีปลดล็อกปลดล็อกอะไรปลดล็อกอะไรปลดล็อกคุณสมบัตินะครับ
กร
ว้าว
รอยัลลี่
King Legacy X New
สี่อะ
X A New Journey Oh my gosh น่าแบบมันสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมีต่ออีกเหรอ อ๋อไม่มีแล้วที่เหลือก็เป็นเฟส อ๋อมี jump scare ด้วยผมลืมตกใจเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ตกใจใหม่
เดี๋ยวไปเอาให้มาให้
โคตรปั๊ม ไป เรากลับมาดูในเกมของเรากันดีกว่านะครับโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็ได้ แอคผลมังกรไว้แบบนี้เยอะแล้วนะครับคนดูโอเคซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็หลังจากที่เราไปดูอัปเดตใหม่เมื่อกี้เนี่ยเราพี่นะครับก็จะพามันในส่วนของสุ่มผลสัก20ผลโชว์คนดูละกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มานะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มผลกันเลยครับไปสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าสัก20ผลแบบชิวๆไปโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับพี่จะสุ่มแบบใช้เงินไปก่อนเลยนะครับ20ผลไปผลแรก ผลอะไรหรอ common ไปผลที่2แบบขอแบบ rare หรือแบบ มิสอะไรนะผลแดงได้ไหมผลแดงมันคือเรียกผลอะไรวะ ปึ๊บ ปุ๊บ rare นะ rare นะ rare ไหม rare ไหมโอ้โห common มาใจจะมาใจทำไมได้แต่ผลแบบนี้เนี่ย ชึบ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 อุ้ย rare ผ่าน โอ้โห มันเกินไปหรือเปล่าครับคนดูอยู่นะ ปึ๊บปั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 ๊บ อ้าวไม่ได้เลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าเหมือนของฟรีจะหมดแล้วนะครับนี่ไงของฟรีหมดแล้วโอเคต่อไปก็เดี๋ยวจะใช้ gem เลยละกันสัก15 gem ละกันกดไปเลย rare มานะ rare มา rare มา rare มาอุ้ย
บอกว่าอะไรนะมีอะไร
อ๋อ rare มาเขาว่าทำมึงเหรอเฮ้ยโอเคนี่อันนี้มีใครเอาผลอันนี้ไหมเอาเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้กันเผื่อใครอยากได้อะไรผลอะไรก็เก็บไปแล้วกันนะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นผลแซนนะครับ ใช่ป่าวะไม่รู้เหมือนกันไปเราก็ต่อละกันก็จะมาแบบสุ่มสัก20ผลละกันอุ้ย rare ผ่านนะ เอ้ย rare มาเว้ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยกดทีหลังว่า rare มีผลอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มให้ครบ13ให้หมดเลยนะอุ้ย rare ผ่านนะ rare ผ่านนะอุ้ย โอ้โห rare ออกไอคาร์บอน ไม่เป็นไรตึงอยู่ตึงอยู่คนดูตึงอยู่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  rare อุ้ย rare มาเยอะ โอ้โห common ไม่เป็นไรเรามีโอกาสสุ่มอีก11รอบนะครับ one two three let's go โป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้โห rare มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ยถามจริงโอเคคนดูเรามีโอกาสสุ่มอีก10รอบนะครับไปเลย1 gem อีก1 gem ไม่มีผ่านไปเลยเหรอลง rare อะไรเงี้ยโหรอบนี้แบบเกลือเลยอะรอบนี้เป็นลง rare แบบมีผลแบบ ผลแดงได้ไหมเอากดผิดอัน กดผิดอันก่อนดีนั้นเอาใหม่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บอุ้ย rare ผ่านแต่ว่าไม่แบบไม่เจอผลแดงๆเลยอะ โหเจอแต่ common น่ะเหลืออีก8อันเองครับคนดูตอนนี้ผมเพิ่งได้ rare มาผลเดียวเองนะครับ rare มาผลเดียวเองเหรอ rare ผลเดียว rare ผลเดียว uncommon นะ common ไม่คือตอนนี้ก็น่าจะมีคนมารอเราสุ่มผลเยอะอยู่นะครับอุ้ย rare ผ่าน rare 2ผลเลยเว้ยมาอีก6ครั้งสุดท้ายเท่านั้นครับคนดู อีก6ครั้งสุดท้ายเท่านั้น Rare ผ่านเยอะขนาดนี้แม่ออก common บ้าไปหรือเปล่าบ้าไปหรือเปล่า <laughs> หนึ่ง gem ไปอีกหนึ่ง gem อุ้ย rare ผ่านอุ้ยแต่แบบไม่มีผลแดงๆผ่านเลยนะ แบบผลเขาเรียกว่าอะไรผล mythic กับ FC ก็ขอบคุณมากครับ เออไม่มีผลแดงๆผ่านเลยเหรอแบบผลแดงๆอ่ะผลสีแดงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ผลสีแดงๆสิผลที่
เราไป
rare ไม่ใช่ rare แบบ mythic อะไรอย่างงี้หรอเขาใช่ไหมเขาเรียก mythic หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออพื้นที่ในบ้านนะ
โอ้โหถามจริงเธอมันจะมีแต่ common เหรอวะ เดี๋ยวถามจริง
ไอโดมแบบเตรียมแบบเก็บของอะ
อึบอึบอึบโอเค rare ออกมาแล้ว โอเค คนดูเดี๋ยวผมว่าผมต้องบูชาว่ะผลสุดท้ายนี่เราต้องบูชาเราจะแปลงร่างเป็นมังกรเลย แล้วก็กด skill แม่งให้หมดเลย มาผมจะกด skill ให้หมดเลย นี่นะครับคนดู กด skill ให้หมดเลย
ไม่ได้ทำเลย
ปึ๊บ แล้วเราก็สุ่มไปเลย ด้วยพลังแห่งเทพเจ้ามังกร ชูเบงชูเบง
หาไทเดนอันละหนึ่งเพชร
เกินไปมันเกลือเกินคนดู <laughs> มันเกลือเกิน
เดนกูให้
มันเกลือเกินไปหรือเปล่า เออโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้กันนะครับ ว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่า นี่ผมได้ rare มา3ผลนะครับ เดี๋ยวเราจะ drop ผลที่มันไม่ rare ก่อน ผล common อะไรเงี้ย drop ผล common ไปก่อนเติบผล uncommon uncommon เดี๋ยวเรา drop ไปก่อนนะครับ เราไม่ใช้อยู่แล้ว เอาเฮ้ยผมเผลอ drop ผล rare ไปผลนึง เดี๋ยวช่างมาแล้วกัน โอเค นี่ครับ ตอนนี้ผมมีผล rare คือผลนี้นะครับ แล้วก็ผลนี้ เฮ้ยผลนี้มันผลอะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเอา drop ให้น้องๆไปเลยแล้วกันนะครับ drop 20 ผล 20 ผลก็สุ่มได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ให้น้องไปเป็นผล rare นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ดูจากทรงแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เงินเสียไปเยอะอยู่อะไรเงี้ย หลักๆก็จะพามาดูอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มี FC ผม โอเค มีคนหนึ่งโอเค ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับ King Legacy หรือว่าเกมไหนเนี่ยน้องๆก็ลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย see you again later ละกัน
หาที่เหมือนโฟกัส
ปิ้ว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 
20 เพชร